สวัสดีครับ วันนี้เราไปทำงานกัน วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Z650 RS นะครับ ใช้มาแล้วปีกว่า ก็ ขี่สนุกนะฮะ เร็วดี เป็นสไตล์เรโทรนะครับ ขอบคุณครับ คันนี้ผมก็เน้น ขับขี่เดิมๆนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย ที่ติดเพิ่มขึ้นมามีแค่อย่างเดียวคือชิลบังลมหน้า ของ GV นะฮะ ราคาก็โดนไป 6,900 บาท ใครเห็นก็ขำนะฮะว่าโอ้ทำไมซื้อแพงขนาดนี้แต่ว่า ถ้าใครเคยซื้อ ชิวหน้า GV มาใช้จะรู้ดีนะครับ ว่าของเขา คุณภาพแล้วก็ ราคาที่จ่าย มันค่อนข้าง เรียกได้ว่าจ่ายครั้งเดียวฮะไม่ได้จุกจิกอะไรต่อ พูดถึงการใช้งานรถคันนี้ก็ ขับขี่ไปทำงานกับที่บ้านนะฮะเวลาใช้ ระยะทางประมาณ ไปกลับไป9โลกับ9โลก็ประมาณ18โลต่อวัน ก็ คล่องตัวดีนะครับไม่ได้มีปัญหาเวลาเจอรถติดซอกแซกได้สบาย ที่จะบ่นๆหน่อยก็จะมีเรื่องความร้อน คือพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้อเท้าขวาพอดี เวลาขี่รถติดๆเนี่ยมันก็จะเป่าลมร้อนใส่ข้อเท้านะครับ ก็แก้ปัญหาโดยการยกเท้าออกนะฮะง่ายๆ คันนี้ก็ มี ABS หน้าหลังนะครับดิสเบรกหน้าคู่ก็เรียกได้ว่า ยกจาก Z650 มาเป๊ะๆเลย แต่ว่าหน้าตาเป็นไฟกลมสไตล์ Retro Sport นะฮะ คลัตช์นิ่มฮะ Assist Slipper Clutch ด้วยนะครับ คลัตช์ไม่แข็ง แล้วก็ เรือนไมล์เข็มนะครับคงความคลาสสิก คันนี้ก็ ใช้ในเมืองนะครับ อัตรากินน้ำมันก็ประมาณ 20 โลลิตรนะฮะ ก็รับได้ ไม่ประหยัดเท่าตัว 300 แต่ว่า ก็ขี่มันกว่าเยอะนะครับ ผมเคยใช้ตัว 300 ก็คือ Forza 300 นะครับ ตัวเจนแรกเลยเป็นทรงอ้วนๆ ก็อันนี้ซอกแซกง่ายกว่าหน่อย แต่ว่า ก็ต้องยอมรับมันนะครับว่า ไม่ถูกใจสายพ่อบ้านแบบผมเท่าไหร่ผม จ่ายตลาดด้วยนะครับ เอา Forza ไปแมคโครเนี่ย โอ้โห สบายมาก คันนี้เนี่ยใส่อะไรไม่ได้เลยต้องสะพายเป้ตลอด แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ได้อย่างเสียอย่างครับ ผมก็ส่วนสูง 172 เซนติเมตรนะครับ คร่อมคันนี้ก็ ลงได้เกือบเต็มเท้านะครับ เรียกได้ว่าติดไฟแดงเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะ ปัญหาที่เจอตั้งแต่ซื้อมาก็เมื่อประมาณ 9,000 โลเนี่ยเมื่อกี้เมื่อไม่นานมาเนี้ยนะฮะ ก็มีเรื่องของซีลโช้คหน้ามันรั่วซึมนะครับก็ จัดการซ่อมเรียบร้อยที่ศูนย์คาวาซากิอุดรธานี ก็รถญี่ปุ่นนะซ่อมไม่แพงครับโดนประมาณ 1,700 นะถ้าจำไม่ผิด เปลี่ยนน้ำมันโช้คหน้าใหม่ซีลใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่แพงฮะรับได้ ก่อนซื้อคันนี้ผมก็ลองดูไทรอัมด้วย แต่ว่าโชคร้ายผมอยู่อุดร ไม่มีศูนย์ไทรอัมนะ มีที่ขอนแก่นใกล้สุดเราก็เลยมานั่งนึกว่าโอ้ มันคงไม่ใช่เรื่องนะครับที่ จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีต้องขับไปขอนแก่นแล้วก็ขับกลับอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่ก็เลย ตัดทิ้งไปตัวเลือกผมจริงๆก็อยากได้อยู่นะ โอ้เขียวพอดีลัคกี้ คันนี้ก็2สูบ 650 cc ก็หลายๆท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ต้นกลางจี๊ดจ๊าด แต่ว่าปลายก็ไม่ใช่ว่าจะหายนะครับผมเคยวิ่งอยู่ที่110แล้ว120เนี่ยอยู่เกียร์6เนี่ย เรียกเพิ่มก็มานะครับไม่ใช่ว่าหายนะฮะ เรียกเพิ่มก็มาเหมือนกัน
ตัวอย่างได้เลยแล้วไปซื้อต่อที่ร้านค้า
อากาศร้อนนะฮะช่วงนี้ ผมถ่ายเนี่ยวันที่ 26 เมษายน 68 ร้อนจริงๆนะอุดรธานี อุดรธานีร้อนมา ตั้งแต่วันที่ 22 ครับ 22 23 24 25 26 โอ้โหร้อนมาก อะไรนอกกาแฟโบราณ เอาละครับพัดลมหม้อน้ำเริ่มวิ่งแล้วฮะ ร้อน ร้อนข้อเท้า ก็ไม่ได้ร้อนมากแต่ว่ามันรำคาญนะฮะ แต่ว่าผมว่าก็หลายๆคนคงทราบนะฮะว่า ในเมืองสกูตเตอร์ดีสุดฮะ